เอ้ยสวัสดียูนิค เฮ้ยว่าไง ออโต้ เฮ้ยไม่ใช่สิ ฉันจำชื่อนายผิดนะ ว่าไงแทนคุณ อ๋อ พอดีฉันน่ะจะมาให้ของขวัญกับนาย โอ้เหรอ ฉันจะเปิดแล้วนะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บไหนดูสิ ด้านในมีอะไร อ้าเปิดไม่ออก อิ เปิดไม่ออก ฉันเปิดไม่ออกอะแทนคุณ เปิดให้หน่อยสิ อ๋อได้อ๋อได้เลยยูนิค ฮึบ ฮึบ เอ้ยฉันก็เปิดไม่ออก ฮะจริงดิ ไหนลองเปิดใหม่อ้ายโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้โหเปิดแรงไปหน่อย ว้าวนี่มันที่โยนห่วง ของเล่นโยนห่วงอะ เอออ้าวดูดินายเป็นอะไร ฉัน โดนของเล่นโยนห่วงแทงคอตาย ไม่นะ ยูนิคนายเป็นอะไร ฮะ มีมีอะไรกันเหรอ เฮ้ยมีอะไรแทนคืน อ๋อฉันอยากให้นายฉันอยากให้เนทช่วยอย่างหนึ่ง คือยูนิคตายแล้วฮะ ฮะว่าไงนะ ยูนิคตายแล้วแล้วยูนิคเป็นอะไรตายล่ะ อ๋อคือของเล่นแทงคอเขาตายจบ